กลับเข้าสู่ Biz Variety Smart Wealth ในช่วงที่ สอง ค่ะ เรายังคงมาเปิดกลยุทธ์การลงทุน เปิดกลยุทธ์การออมเงินกันต่อเพื่อบริหารจัดการความมั่งคั่งด้วยการวางแผนทางการเงินในระยะยาวนะคะ เมื่อสักครู่พี่หมงบอกเราค่ะว่าหนึ่งวิธีที่เราจะช่วยบริหารสินทรัพย์ของเราได้นั่นก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ asset allocation ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่หนึ่งค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่กลยุทธ์นี้กลยุทธ์เดียวนะมีอีกหลากหลายกลยุทธ์ที่จะทำให้เรามั่งคั่งได้กลยุทธ์ถัดไปคือกลยุทธ์อะไรคะ
ใช่ ต้องบอกว่ากลยุทธ์เหล่านี้เป็นกลยุทธ์ที่ใครๆก็ทำได้นะไม่ต้องเป็นมืออาชีพเก่งขนาดนั้น
ค่ะ อืม
มาดูกันที่สองนะครับลงทุนระยะยาวไม่จับจังหวะเวลา
ค่ะ ยังไงคะไม่จับจังหวะเวลาถึงลงทุนตรงไหนก็ได้อย่างนั้นเหรอคะ
ตรงนี้เนี่ยขัดเคือง ขัด ขัดไม่ใช่ขัดเคืองใจคนลงทุนเหลือเกิน
ค่ะ
เราจะเห็นคนลงทุนเนี่ยที่เราชอบชอบเข้าเข้าออกออกเวลาหุ้นดูท่าทางจะขึ้นไปไงก็แห่เข้าไปซื้อกัน
ค่ะ อ
นะเวลาที่หุ้นตกก็แห่กันขายกัน
ืม ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าซื้อแพงขายถูกประจำอย่างเงี้ย
อย่างนี้จะได้กำไรจะได้ความมั่งคั่งเหรอคะ
มันก็เลยกลายเป็นประเทศที่เขาเรียก <laughs> ที่เขาเรียกว่าเมาไงฮะเมาบินก็นะครับซึ่งตรงนี้เห็นเราเห็นบ่อยมากแต่จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจนะครับจากสถิติเก่าของการลงทุนในในในตลาดประเทศไทยเองหรือทั่วโลกเหมือนกันหมดหมด
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
หากคุณเงินของคุณลงทุนได้ยาวๆเนี่ยนะครับโอกาสหรือความเสี่ยงที่จะติดลบหรือขาดทุนมันจะลดลง
ค่ะ
คุณเหมือนนึกดูนะมีข้อมูลข้อมูลหนึ่งที่ดีมากสมมติตัวอย่างนะครับคนคนหนึ่งซื้อหุ้นตัวหนึ่งซื้อนะครับลงทุนในหลักทรัพย์ตัวหนึ่งสมมติลงทุน หนึ่งแสน บาทในเราในราคาที่ต่ำสุดของทุกปี
อืม
กับคนที่สองเนี่ยลงทุน หนึ่งแสน บาทเท่ากันซื้อหุ้นตัวเดิมแต่ซื้อแพงสุดของทุกปี
ค่ะ
คุณเหมยรู้ไหมว่าโหคนสองคนนี้ดูท่าทางน่าจะผลตอบแทนน่าแตกต่างกันเยอะ
แตกต่างกันค่ะ
แต่ความเป็นจริงไม่ใช่
ทำไมล่ะคะ
จากสถิติของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตลอด สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีคนสองคนนี้ผลต่างอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เอง
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ
เพราะอะไรบางปีมันถัวไง
เพราะเขาถือระยะยาวใช่ไหมคะ
ยาวฮะบางปีมันถัวบางปีมันขึ้นบางปีมันลงถูกไหมมันถัวถัวกัน
ค่ะ แต่ต้องเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีนะคะถ้ามีอัตราการเติบโตต่อเนื่องทุกๆปีถึงจะมีค่าเฉลี่ยที่ค่อยๆขยับขึ้น
ดีใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูก ถูกต้องครับคราวนี้เนี่ยถ้าเรามาดูระยะสั้นใช่ครับระยะสั้นมันมีความแตกต่างกันเยอะแต่เวลาคุณลงทุนเองเนี่ยคุณไม่มีทางหรอกครับที่ซื้อแพงได้ทุกปีหรือซื้อถูกได้ทุกปีถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นขอให้ลงสม่ำเสมอต่อเนื่องยาวๆเนี่ยปล่อยให้มันโตเองอย่างที่คุณหมวยพูดถึงเนี่ยนะครับนักลงทุนระดับโลกที่เรียกว่า value investor เยอะแยะเลยในเมืองไทยหรือในระดับโลกเนี่ยซื้อหุ้นพื้นฐานดี
ค่ะ
ลงทุนในสินทรัพย์ที่ดีแล้วปล่อยให้มันโตเอง
ค่ะ
แค่ในหุ้นไทยเนี่ยปีปีหนึ่งนะครับเงินปันผลปีหนึ่งนะครับโดยเฉลี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ คุณต้องได้แน่ๆ
ค่ะ
หรือบางบางปี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าฝากออมทรัพย์ตั้งเยอะ
อืม
ไม่ต้องคิดมากเรื่องของการเติบโตของตัวราคาด้วยซ้ำไป
แต่ต้องไปทำการบ้านเลือกหุ้นให้ถูกตัว
ถูกต้อง
ค่ะ
นั่นสำคัญมากๆต้องทำงานนิดนึงนะครับอย่าเพียงแค่เชื่อข่าวลือข่าวเล่าอ้าง
ค่ะ อืม
เห็นไหมฮะทำการบ้านนิดนึงแล้วปล่อยให้มันโตเรียกว่าออมในหุ้นไง
ค่ะ
ออมในสินทรัพย์ลงทุนเห็นไหมฮะนี่คือเรื่องของการลงทุนระยะยาวไม่จับจังหวะเวลาเพราะนั้นนะครับอย่าเป็นถ้าวันนี้คุณไม่ต้องแบบว่า
อืม
เชี่ยวชาญเยอะแยะมานั่งเฝ้าหน้ากระดานฟังข่าวต่างๆซื้อดีๆเก็บแล้วปล่อยยาว
ค่ะ ค่ะอย่างนี้
มันจะตก จะเปลี่ยนระหว่างทางใจเย็นๆ
กลยุทธ์แบบนี้กับการออมหุ้นกับ ดี ซี เอ สามแบบนี้แตกต่างกันไหมคะหรือมันเป็นตัวเดียวกัน
เอาละครับ คล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันแต่
ค่ะ
ดี ซี เอ เนี่ยเป็นกลยุทธ์ข้อต่อไป
ค่ะ
ดี ซี เอ คือ Dollar Cost Averaging คือการทยอยซื้อลงคือทาง
ค่ะ
ดี ซี เอ คือการสม่ำเสมอฮะ วันการสม่ำเสมอลงทุนเนี่ยนะครับการ ดี ซี เอ เนี่ยคือการซื้อภาษาผมเรียกว่าแทงกัก
เป็นยังไงคะพี่หมง
ไม่ว่าค่าหน่วยลงทุนนั้นหรือหุ้นนั้นจะแพงหรือถูกเนี่ยคุณลงทุนในจำนวนเงินที่เท่ากันเช่นตัวอย่างเช่นคุณลงทุนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทหรือหนึ่งเดือน หนึ่งพัน บาททุกๆเดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนธรรมดาธรรมดาทำได้อยู่แล้วคุณซื้อหน่วยลงทุนซื้อกองทุนก็ได้หรือซื้อหุ้นก็ได้ในจำนวนที่เท่าๆกันณวันที่เดียวกันอย่างเงี้ยทุกๆเดือนในเดือนที่หุ้นมันถูกหรือกองทุนนั้นมันถูกคุณจะได้หน่วยลงทุนเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในเดือนที่อ๋อหุ้นมันแพงหรือหน่วยลงทุนมันแพงคุณก็ได้ประโยชน์จากราคาที่มันเพิ่มขึ้นดัง
แต่อาจจะได้หน่วยน้อยหน่อย
น้อยหน่อยนึงแต่โดยเฉลี่ย
ค่ะ
overall แล้วเนี่ยการลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ยมันอาจจะไม่ได้กำไรเยอะเท่ากับการลงทุนเป็นก้อนเดียวแต่มันก็จะไม่ขาดทุนเยอะกรณีที่ตลาดมันตกถูกไหมฮะคุณหมวย
อื ม ค่ะ เป็นลักษณะของการลงทุนแบบค่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆ
ใช่มันคือการเฉลี่ยไง
ค่ะ อย่างนี้ผลตอบแทนมันจะเป็นที่พอใจอะคะ
นะ แน่นอนครับอย่างที่เมื่อกี้ข้อมูลกลับมาบอกต่อเรื่องของการลงทุนระยะยาวไม่จับจังหวะเวลาเราใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่างเต็มที่เลยจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเรื่องการลงทุนเนี่ยผมว่าระเบียบวินัยสำคัญกว่านะ
ค่ะ
คนบางคนพยายามหาผลตอบแทนเยอะๆแต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากคือวินัยวินัยในการลงทุนสม่ำเสมอต่อเนื่องเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วแล้วเราต้องต้องมีใจแข็งๆนิดนึงมีคำพูดหนึ่งนะฮะของปีเตอร์ลินช์ซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนระดับโลกบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวในกว่าการที่ตลาดหุ้นตก
ค่ะ ก็คือ
คือการที่ไม่มีหุ้นของคุณในวันที่ตลาดขึ้น
อ๋อ ตลาดกำลังขึ้นเลยแต่ว่า อุ๊ย ทำไมหุ้นที่ขึ้นไปไม่ใช่หุ้นที่เราถืออยู่
ไม่มีหุ้น ไม่ตกรถไฟเห็นไหมเพราะนั้นถึงบอกว่าตรงนี้มันน่ากลัวกว่าเยอะเลยเพราะนั้นขอให้อึดอดทนนะกัดฟันแล้วให้มีและเชื่อครับเชื่อว่าในระยะยาวมันจะโตนะครับลงทุนสม่ำเสมอทุกๆเดือนทุกๆเดือนทุกๆเดือนออมในหุ้นออมในกองทุนรวมแค่นี้เองนะครับระยะยาวมั่นใจได้เลยครับว่าความเสี่ยงลดลงแล้วเงินของคุณโตแน่นอน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะ
ใช่สองกลยุทธ์ด้วยกันเลยสองอันเลยนะครับทั้งทั้งเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ดี ซี เอ กับเรื่องของลงทุนระยะยาวไม่จับจังหวะเวลานะครับ
ค่ะ มามาที่กลยุทธ์สุดท้ายกันบ้าง
สุดท้ายฮะตรงนี้สำคัญฮะเขาเรียกว่า
คืออะไรคะ
balance port ก็คือการลงทุนเนี่ยนะครับเวลาผ่านไปสมมติคุณลงทุนทั้งตราสารหนี้แล้วลงทุนในหุ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เวลาผ่านไปเช่นหุ้นมันขึ้นเนี่ยพอร์ตมันจะเอียงนะคุณหมวย
อืม
คือมูลค่าหุ้นมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะแต่ตราสารหนี้มันมันอาจจะเท่าเดิมแต่ดูสัดส่วนมันน้อยลง
ค่ะ
มันทำให้ความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติดังนั้นเนี่ยในฐานะคุณเป็นนักลงทุนเนี่ยนะครับหรือเป็นผู้ที่สนใจเรื่องการลงทุนคุณต้องเฝ้าดูด้วยนิดหนึ่งเหมือนกันขณะนี้เนี่ยพอร์ตของคุณขณะนี้เป็นยังไงไม่ใช่ดื่มด่ำกับการโอ้วันนี้เรา พอร์ตเราโตดีดีใจ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ยพอร์ตมันพอร์ตมันไม่
ค่ะ
balance อะ มันไม่ณจุดเริ่มต้นมันคนละอย่างกันความเสี่ยงมันก็แตกต่างไปด้วย ดังนั้นนะครับการปรับลดพอร์ตบางส่วนในจังหวะที่ถ้าวันนี้คุณคุณถ้าสมมุติว่า ผลตอบแทนคุณพอใจแล้วนะครับแล้วก็คุณอาจจะต้องปรับลดพอร์ตมาให้มันเหมาะสมกับเวลานั้นของคุณ
ค่ะ
เช่นลดในเรื่องของการตราสารทุนลงมาเป็นตราสารหนี้เพิ่มขึ้น ตรงนี้กำลังความหมายคือถ้าจะเป็นนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจกับพอร์ตของเรานิดนึงดูบ้าง แต่ไม่ใช่ต้องดูทุกวันนะฮะ
ค่ะ
เหลือบตาไปดูบ้างหมั่นดูบ้างว่าขณะนี้พอร์ตของเราเป็นยังไงบ้าง แค่นี้เองครับกลยุทธ์เหล่านี้จะช่วยคุณลดความเสี่ยงและมีความสุขด้วยในระหว่างการลงทุนครับ
คือเป้าหมายสำคัญก็คือจะต้องคอยติดตามพอร์ตการลงทุนพอร์ตการออมเงิน
ใช่ครับ
พอร์ตของสินทรัพย์ของเราเพื่อที่จะคอยดูว่าสินทรัพย์นั้นๆมีการเปลี่ยนแปลงไปไหม ตอนนี้มีความเสี่ยงขนาดไหน เพื่อที่จะปรับเข้าสู่สมดุลที่สุด เพื่อที่จะหวังสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวให้ได้
ถูกต้อง
อันนี้คือหัวใจสำคัญอีกหนึ่งหัวใจ
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
จะต้องไม่หลอกตัวเองด้วย
แน่นอนครับแน่นอน
นะคะและสิ่งสำคัญเลยที่พี่หมงเคยบอกเราก็คือเรื่องของการมีวินัยนะ ไม่ว่าจะเป็นการออมหรือการลงทุนก็ต้องมีวินัยเพื่อที่จะให้ความมั่งคั่งของเรานั้นมีความมั่นคงในระยะยาวด้วย ทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะ
ใช่ครับ
อยากจะให้หมงย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับกลยุทธ์การลงทุน สิ่งที่จะต้องระมัดระวังและสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเสมอสำหรับคนที่ต้องการบริหารจัดการเรื่องของความมั่งคั่งในระยะยาวมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ท่านผู้ชมครับจะบอกว่า ความลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงแต่การไม่ลงทุนก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ไม่ลงทุนมีความเสี่ยงจากการที่เงินเงินเฟ้อกัดกินเงินของคุณอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้กลยุทธ์เหล่านี้อย่างที่วันนี้เราคุยกันนะครับใช้ประโยชน์จากพลังของอัตราดอกเบี้ยทบต้นทำให้เงินของคุณโตขึ้นในระยะยาว สอง การจัดสรรการลงทุนมีสินทรัพย์หลายๆอย่าง
ค่ะ
สามนะครับลงทุนระยะยาวไม่จับจังหวะเวลาสี่นะครับลงใช้ทยอยการลงทุนหรือ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging และสุดท้ายหมั่นดูแลพอร์ตของตัวเองสม่ำเสมอ ห้า กลยุทธ์แบบนี้เป็นกลยุทธ์ที่ใครๆก็ทำได้คุณหมวยเพราะฉะนั้นศึกษาเรื่องนี้ดีๆแล้วเริ่มลงมือลงทุนเดี๋ยวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ออมก่อนรวยกว่านะคะ แล้วก็อย่าลืมมีวินัยด้วย แล้วก็สิ่งสำคัญต้องทำการบ้านด้วย ไม่ว่าสินทรัพย์ที่คุณจะเลือกลงทุน บริหารจัดการความมั่งคั่งนั้นจะเป็นสินทรัพย์อะไรต้องรู้จักให้ถ่องแท้ และเฝ้าติดตามเพื่อที่จะปรับให้สู่เกิดความสมดุลและความมั่งคั่งได้ ก็ขอเอาใจช่วยคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่เป็น The Series เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการวางแผนทางการเงินค่ะ สัปดาห์นี้เราจะลากันไปก่อน แต่ว่าสัปดาห์หน้าเราจะยังคงมาเลือกสไตล์การลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเองกันต่อกับพี่หมงมงคล ลุสัมฤทธิ์นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Biz Variety Smart Wealth นะคะ วันนี้ THANAWAN PANTHACHOT ลากันไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ